ดีค่ะ พบกับเราช่องพังยาย่าพลายนำโชคนะคะ นี่คือบรรยากาศ มาเก็บเหรียญโปรยทานนะคะ เก็บเหรียญโปรยทานของนู่นนะคะ นาคเสือได้โปรยแล้วนะคะ โปรยทานนะคะ เนี่ยนะคะ นี่นะคะรอนะคะรอ มาใส่ถุงลูก นี่นะคะคึกคืนมากเลยนะคะ ที่บ้าน พี่เสือนะนาคเสือนะคะ แล้วก็คุณตาคุณยายนะคะ นี่ โอ้ นี่นะคะ บรรยากาศคึกคืนนะคะ ได้กระเป๋าใหม่ละ โอ้เด็กๆนะคะ มารอ เหรียญโปรยทานนะคะ รับเหรียญโปรยทานนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักนาคก็จะขึ้นรถนะคะ ขึ้นช้างนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ นี่ก็รอนะคะ รอ ที่จะแห่นาคนะคะ วันนี้ก็คุณแม่พังจินตลามาร่วมแห่งานด้วยนะคะ แม่ของบุญชูนะคะ วันนี้มาร่วมแห่งานนะคะอยู่ที่บ้านนะคะ บ้านบัวนะคะ บ้านของพี่เสือนะคะ วันนี้ ดูบรรยากาศแล้วนะคะ คนเยอะมากเลยนะคะ เราก็ต้องปิดแมสด้วยนะคะ คนเยอะอย่างนี้เนาะ นี่นะคะ เตรียมนะคะ นู่นนะคะ นี่ก็นาคเสือนะคะ นี่นะคะ ก็อยู่ตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศเด็กๆวันนี้นะคะ วันหยุดวันตรุษจีนนะคะ วันหยุดพอดีเด็กๆก็มาค่ะ มาเก็บเหรียญโปรยทานนะคะ วันนี้มาเก็บเหรียญโปรยทานนะคะ อยู่ที่บ้านคุณตาคุณยายบ้านพี่เสือนาคเสือนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้นาคของเราก็ปากแดงแก้มแดงนะคะ วันนี้ นี่นะคะ โอ้เด็กๆได้เยอะเลยนะคะ นี่ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะพาไปดูทางนั้นนะคะ ทางนี้นะคะว่าเป็นยังไงนะคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
วันนี้ก็คุณแม่พังจินตลามาร่วมแห่นาคด้วยนะคะ ร่วมทำบุญนะคะ อุปสมบทนาคเสือนะคะ วันนี้นะคะ คนเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้ ทุกคนก็ต้องปิดเม็ดนะคะ ใส่ ไอ้หน้ากากนะคะ หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันนะคะ นี่นะคะ ทางนี้ช้างก็นู่นนะคะ ช้างก็เริ่มทยอยมาแล้วนะคะ อันนี้ นี่นะคะ แม่พังจินตลานะคะ แม่พังจินตลานะคะ อยู่ตรงนู้นนะคะ มากับเขาด้วยนะคะ แม่พังนะคะ นี่นะคะ มาร่วมแห่นาคนะคะ นาคนะคะ มาร่วมทำบุญนะคะ อุปสมบทนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศรอบๆก็จะประมาณนี้นะคะ ช้างก็จะไปร่วมนะคะและร่วมขบวนนะคะ ร่วมขบวนอยู่ที่สระนะคะสระบ้านบัวนะคะ สระสาธารณะนะคะสระนู่นใหญ่มากเลยนะคะ นี่นะคะ แม่ จินตลาก็เดินไปนะคะ เดินไปร่วมขบวนนะคะ ตั้งวงอยู่ตรงนู้นนะคะ ก็จะมีช้างค่อนข้างจะเยอะ หลายเชือกอยู่นะคะ วันนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะ ซูมให้ดูนะคะ ว่าช้างเขาเดินไป ตรงไหนนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะเพิ่งมาเหมือนกันนะคะนี่นะคะ ไปรอตั้งขบวนนะคะ <laughs> นี่นะคะ รอตั้งขบวนนู่นอยู่ตรงสระน้ำตรงนู่นนะคะ ช้างก็หลายเชือกอยู่นะคะ วันนี้หลายสิบเชือกเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ไปรอนะคะ นู่นนะคะ ตรง สระตรงนู้นนะคะ ช้างก็เยอะนะคะ ค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวพากลับไปดูบรรยากาศบ้านคุณตานะคะ อยู่บ้านคุณตานะคะ ก็ร่มเย็นมากเลยนะคะ อยู่ที่บ้านหนองบัวนะคะ นี่นะคะ อยู่ใกล้ๆทุ่งนาเนาะร่มเย็นนะคะ อากาศก็ดีนะคะ นี่นะคะ บ้านคุณตา นี่นะคะ บรรยากาศก็จะ วุ่นวายหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแห่เนาะ วันแห่ที่จะเอานาคเนาะไป บวชเป็นพระนะคะ นี่นะคะ ระยะทางก็จากบ้านนะคะ ที่ไปวัดก็ ประมาณหลายกิโลอยู่นะคะ ประมาณ2 กิโลได้นะคะ นี่นะคะ คนมาช่วยงานเยอะนะคะ FC ก็เห็นหลายท่านนะคะ แม่ควานก็ ดีใจมากเลยนะคะ ที่เป็นส่วนหนึ่งที่ได้มาร่วมทำบุญนะคะทำบุญกับนาคนะคะ ทำบุญกับ บุญบวชเนาะนี่นะคะ เป็นอะไรที่ดีนะคะ เป็นอะไรที่ดีงามมากเลยนะคะ เดี๋ยว อีกสักพักก็จะมีการแห่นะคะแห่นาคนะคะ ไปวัด ก็ เห็นคุณตานะคะ คุณตาตุ๋ยว่าเมื่อวานมาหาท่านเนาะมาช่วยงานนะคะ เมื่อวานแม่ควานก็มาช่วยงานนะคะ แล้วก็วันนี้ก็มาอีกนะคะ มาร่วมเอาช้างนะคะ คุณแม่พังจินตลานะคะ มาร่วมแห่นาคนะคะ อยู่ที่ บ้านของคุณตานะคะ วันนี้เราจะมาร่วมทำบุญอีกครั้งนะคะ นี่นะคะ ด้วยการเอานาคเอาช้างของเราเนาะมาร่วมแห่บุญนะคะ ช้างเราก็จะได้บุญด้วยนะคะ คนก็จะได้บุญด้วยนะคะ ตอนนี้ทางบ้านของคุณตากำลังจัดเตรียมของนะคะ เพื่อที่จะตั้งขบวนนะคะ ตั้งขบวนไป แห่เนาะแห่นาคนะคะ นี่นะคะ ก็จะวุ่นวายหน่อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เหรียญโปรยทานวันนี้เยอะมากเลยนะคะ เด็กๆวันนี้ก็เป็นวันตรุษจีนวันหยุดนะคะ ก็ทางราชการเขาให้หยุดเนาะก็เด็กๆวันนี้ก็โอ้โหเต็มเลยนะคะ มาเลยนะคะ เต็มเลยนะคะ วันนี้ จะเก็บทานทานเด็กๆไหมเนาะวันนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศบ้านของคุณตานี่เนาะปลูก ต้นหญ้าปลูกมะม่วงปลูก ต้นกล้วยนะคะ มีต้นขี้เหล็กด้วยนะคะ มีแต่นี่ก็มีต้นขนุนด้วยนะคะ บรรยากาศบ้านคุณตานี่โอ้โหน่าอยู่มากเลยนะคะ เป็นบุญของแม่ควานพ่อควานนะคะ คุณแม่แล้วก็แม่พังจินตลานะคะ ที่ได้มาร่วมอุปสมบทนะคะนาคเสือนะคะ ร่วมทำบุญนะคะทำบุญบวชนี้ถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ ที่เราได้มาร่วมทำบุญนะคะ ด้วยกันในครั้งนี้นะคะ แม่ควานก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพังยาย่าพรายนำโชคด้วยนะคะ1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์เท่ากับ1กำลังใจนะคะ ฝากพี่ๆ FC นะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ช่องพังยาย่าด้วยนะคะ ซึ่งเป็นช่องเล็กๆนะคะ ซึ่งตอนนี้ผู้ติดตามก็น้อยมากเลยนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ นี่นะคะ มีลอตเตอรี่มาขายด้วยนะคะ นี่นะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ ร้อนมากเลยนะคะ วันนี้ แดดเปรี้ยงๆเลยนะคะ แดดเปรี้ยงๆเลยนะคะ วันนี้โอ้โห บรรยากาศ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะรถลากนะคะรถลากของ พี่เสือนะคะ ของบัวบานจะลากพี่เสือนาคเสือนะคะโอ้ยแม่ควานเนาะ ก็เป็นนาคแล้วนะคะแม่ควานก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้าคำพูดไหนที่แม่ควานพูดไปแล้วก็ อาจจะผิดพลาดเนาะนี่นะคะ เดี๋ยวนาคก็จะนั่งรถลาก รถตรงนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะนาคก็จะนั่งตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีเหรียญที่ เป็นรังตรงนั้นก็จะเป็น เหรียญโปรยทานนะคะ เหรียญโปรยทานนะคะ เดี๋ยวนาคเขาก็จะ โยนนะคะ นี่นะคะ จะนั่งแยงนะคะ นั่งแยงช้างนะคะ บนรถใส่นะคะ ให้บัวบานนะคะ เป็นคนรากนะคะ นี่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องทางยาย่าพลายนำโชคด้วยนะคะ1ไลค์1แชร์เท่ากับ1กำลังใจค่ะ เดี๋ยวแม่ควานจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ